ก่อน
ครับ
อันนี้
นี่
มะขาม
นี่มะขาม
มะขามยักษ์
มะขามเปรี้ยวยักษ์ไหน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 บัตรมันอยู่นะ
ต้นที่สอง ต้นที่สอง
ตรงไหนอ่ะ
ต้นที่สองเลย
ตรงนู้นดูดูดูมันก็ไม่ได้ อันนี้
นี่นะนี่
นี่ออกแล้ว
นี่นะครับ
โอ้ยดอกมันกำลังออกดูดิ
อันนี้ อันนี้คือเวลาผมเห็นนะครับยอดมะขามนะครับอู้เป็นตาเอาไปต้มปลามานะ
อ่ะ อ่ะฮะ ต้มข่าไก่ดิ
<laughs> อร่อยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ลูกนะครับออก
อุ้ยดูดูยอดดูดูดูดอกมันเต็มไปหมดเลยกำลัง
ออกลูกเป็นลูกแล้ว ดูดูดอกตรงนั้นสวยเลย
ปีนี้
อันนี้ปีแรก
ปีแรกใช่ไหมครับ
ปีแรกก็แค่แค่ได้สามปีเนาะ
ครับผม
นี่สามปี
สามปีนะครับระยะเวลาการขุด
ต้นนั้นออกลูก
สามปีปีแรกนะครับที่ออกดอกออกลูกนะครับ นี้นะครับฝั่งนี้คือจะเป็นคลองไส้ไก่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นหลังคันนะครับหรือถนนรอบที่นะครับตัวนี้
ใช่
เดี๋ยวต้นไปเก็บ ต้นตะกิดนี่เลย
อันนี้คือเราก็ทำกว้างพอสมควรนะครับสามารถปลูกต้นไม้
อันนี้ ถนนก็เอ่อถนนนี่คือขับรถรอบได้
ซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ขับรถรอบได้นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะอ่าอะไรนะ มาดูอ่ะผักหวานป่า
อันนี้ผักหวานป่านะครับ
ผักหวานป่าคู่กับอ่าชะอมค่ะ ก็จะปลูกแซม สลับกันกับชะอม ชะอมนี่คือแบบ ชะอมก็อยากจะปลูก
นี่นะ
เห็นไหม
ผลผลิตนะครับ
Wow. เยอะมาก เยอะมาก
เริ่มจะตัดทิ้งดิ
อันนี้คือเก็บกินไม่ทันนะครับ
นี่เลย
ดูดิ
นี่ชะอมนะครับ
จะผม เริ่ม
ครับ
อ่าฮะ เขาเริ่มตัดกิ่ง
คือเป็น แหล่งอาหารนะครับ
ใช่
ถือว่ายังไงก็ไม่อดนะครับถ้าอยู่บ้านเราคือมีพื้นที่ปลูกพืชผักนะครับเป็นแหล่งอาหารคลังอาหารนะครับเอาไว้ทำกินเองยังไงก็ไม่อดนะครับถ้าอยู่ในสวนตัวนี้นะครับเหมือนสวรรค์บนดินเลยนะครับ ทำได้สวยมากเลยครับขนาดผมเป็น ทางทีมงานขุดนะครับก็ยังอิจฉานะครับพี่สมบัติกับพี่เมย์เลยนะครับว่าทำได้สวยและน่าอยู่มากนะครับน่าเป็นแปลงตัวอย่าง เลยนะครับสวยมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น
กล้วยน้ำว้า
กล้วยพันธุ์อะไรนะครับ
มันจะมีมะลิอ่องแล้วก็
โอ้
อะไรนะ
มะลิอองน้ำว้า
จำ อ่า
ครับ ปักช่อง
ปากช่องอย่านะอือฮึ
ปากช่อง นี่ครับ
แต่ว่า
สูงมากเลย
สูงค่ะสูง
ครับ
มัน
เหมือนสะเดาบ้านเรา
ได้ค่ะ กินดิบได้ไม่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 ขมอันนี้
อ๋อ
หวาน
สะเดาดำ
อ๋อหนู
เราบ้านที่หวาน
ไม่ค่อยเจอเนาะไม่ไม่ค่อย
ไม่ขม
อันนี้เดี๋ยว
เห็น
อันนี้ก็จะลองกินนะครับว่าไม่ขมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้ให้ให้ร้านตัดออกเลย อันนี้เพราะว่ามันนั่น
หวานเป็นลม หวานเป็นลมผมถุยทิ้ง
หวาน
สะเดาหวานเนาะ อันนี้ฝายกั้นเลยนะครับอันนี้ฝายกั้นเหมือนของชลประทานเลยนะครับ
ครับ กันเลย
ใช่ค่ะ
เป็นงานปูนนะครับ
พอดีที่น้องทำให้อ่ะ
ไป
มัน
ก็ทำตามฝายขั้นหนึ่งแบบแข็งเลย
มันมันมันเล็ก
ครับผม
พอเล็กเกินไปทีนี้แบบว่าคนอ่า เที่ยวไปเที่ยวมากันระหว่างข้ามที่นี่น้ำเวลาน้ำมันขึ้นมาที่นี่มันก็พังมากเลยก็เลยทำอย่างนี้
ล็อกน้ำไม่อยู่
ครับผมอันนี้คือล็อกน้ำใช้ปูนใช้คอนกรีตทำเลยนะครับอันนี้ทนแน่นอนนะครับ
อ่ะฮะ
นี่
เยอะมาก
พังยาก
คือระบบน้ำที่เรา ออกไปจากสายใหญ่
นี่ระบบน้ำนะครับออกจากสระใหญ่
อยู่น้ำอะไอ้นี่ก็พังไปหมด
เดินระบบน้ำทั้งแปลงนะครับสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็
จะเดินระบบรอบ
คือการปลูกนะครับพืชผักทางการเกษตรคือน้ำคือปัจจัยหลักนะครับมีน้ำแล้วปลูกอะไรก็เกิดง่ายนะครับ
เพราะ ไอ้กลางถนนนี่เรา กลางถนนนี่เราฝังท่อมาหมดนะ ใน ใส่ลมนะ ใส่ลมมันเที่ยวป่านะ
เหมือนมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวเลย
เออ
เอาจริงๆนะพี่คิดว่า ทำเกษตรยังไงให้มีความสุขเพราะว่าพี่จะปลูกต้นไม้ผสมประสานด้วยเวลาเราดูเราจะได้มีชีวิตชีวา
ครับผม
ไม่ใช่ว่ามานั่งทำอย่างเดียวโดยที่แบบว่า <laughs> มันแบบว่ามันต้องมีอารมณ์สุนทรีกับมัน
<laughs> ครับผม
การทำเกษตรยังไงให้มีความสุขพี่ไม่เคยทำเกษตรมาก่อน
ครับผม
แต่พี่ชอบ พ่อแม่พี่น้องเราอยู่ที่นี่บ้านเกิดเมืองนอนเราอยู่ที่นี่สักวันหนึ่งเราต้องกลับมา
ใช่ครับ
เราจะกลับมาไม่ใช่ว่าเราไปถึงไหนๆแล้วอะ เราจะกลับมาโดยที่หันหลังดูแล้วมันไม่มีอะไรรองรับตัวเองเหมือน
อันนี้เหมือนเราสร้างไว้รอวัยเกษียณนะครับวันเกษียณมาปุ๊บเรามีทุกอย่างแล้วเรามาอยู่สบายเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
แล้วก็มาดูแลอันนี้ก็จะเป็นโซนไม้ป่า
ไม้ป่าทั้งหมดค่ะโซนนี้
โซ
เข้าไปดูเย็นนะ
ตัวนี้โซนไม้ป่านะครับปลูกต้นอะไรบ้างครับตัวนี้
เย็นมาก ทุกสิ่งอย่างเลยค่ะอันนี้มะฮอกกานีค่ะ
นี่มะฮอกกานีนะครับ
อ่าอันนี้มะฮอกกานีอันนี้ชิงชัง
ชิงชัง
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ เย็นสบายมาก
อ่า
อันนี้แดงไม่
เลยนะครับ
อ่าไม้แดงนะคะแล้วก็
แดง มันจะมีผักหวานข้างล่าง
อะไรอีก
ไม้สัก
ไม้แดงไม้สักไม้พยุง
จากไม้ไม้พยอม
ไม้พะยูงไม้พะยอมมีหมดค่ะมีมีมี
อย่างนา นี่เข้าปีที่สามมันก็สูงรุ่นเลย
ไม่ใช่ถ้าเอาเห็ดมาโรยมันเก็บ
ได้
มีค่ะมีมีมีก็ก็พี่ก็ปลูกแซมไออะไรนะไอพวกอ่า
เห็ดได้เลยนะ
ต้นอะไรนะเมื่อกี้ ต้นอะไรนะนี่
ต้นยาง
นั่นนั่นนั่นนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ย
ต้นพยอม ต้นแดงต้นแดง
ไม่ใช่อันนี้คืออะไร
ต้นผักหวาน
ผักหวานป่าค่ะ
ตะวันป่า
ผักหวานป่านี่พี่จะเนี่ยเห็นไหมมีทุกจุดเลยค่ะ
ใช่ผักหวานมีทุกจุด
มีทุกจุดเลย
ผักหวานป่าเห็นไหมเนี่ยค่ะ
แซมแซมทุกจุด
แซมทุกจุดเลยค่ะเพราะว่ามัน อยู่ในป่า <laughs> เราต้องสร้างมาเห็นไหมมันก็มีความสุขอยู่
ครับ
ทีนี้
ตอนแรกๆมันก็จะ
เราก็ไปปลูกเปไว้ตรงไหนก็ได้ทีนี้
คือพูดง่ายๆ
อ่า
เออ
การทำเกษตรนะครับช่วงแรกๆจะเหนื่อยหน่อยนะครับ
อืม อืม
มันธรรมดาทำอะไรก็เหนื่อย
พอเข้าปี ครับผมเข้าปีที่สามที่สี่ปั๊บต้นไม้โตเราก็
ใช่
เราก็เริ่มสบายเขาจะเลี้ยงตัวเองนะครับต้นไม้เริ่มเลี้ยงตัวเองนะครับถ้าเข้าปีที่สามที่สี่ที่ห้าไปนะครับ
มัน เห็นไหมเราก็อยู่ในร่มทำงานในร่ม ใช่ค่ะ จะบอกว่าทำอะไรก็เหนื่อยทำงานหาเช้ากินค่ำในกรุงเทพนะก็เหนื่อยทำทำเช้ากินเย็น
ครับผม ครับผม
ทำเช้ากินเย็นก็เหนื่อยนะเหนื่อยแบบว่าไม่มีอนาคตด้วย
ครับผม ครับ เหนื่อยทุกอาชีพ
เหนื่อยทุกอาชีพ
ครับ อยู่ที่ทำแล้วมีความสุขหรือไม่
ใช่ถูกต้อง
นั่นนะครับอันนี้คือเราทำแล้วเราสบายใจแล้วก็มีความสุขนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็สร้างแหล่งอาหารเตรียมไว้วันวันเกษียณนะครับ
ใช่
เราก็มาอยู่
ใช่ค่ะใช่
คือเราเตรียมไว้ พอเรามาอยู่ปั๊บเราก็สบายเลยจะได้ไม่ต้องเริ่มศูนย์ อันนี้เรา
ใช่
เริ่มจากร้อยเพราะพี่แกนะครับทำตอนนี้น่าจะถึงร้อยแล้วนะครับ พอเกษียณปั๊บมาอยู่สบายเลยนะครับ
จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
เป็นแหล่งพักผ่อนที่ดีเหมือนสวรรค์บนดินเลยนะครับ ผมยังอิจฉาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อยู่ในนี้แล้วไม่อยากจะออกไปไหนเลย
แล้วก็ปลูกให้ชิดๆกันมันจะแย่งกันขึ้น ถ้าเราปลูกห่างๆมันจะมันจะเพิ่มใบแต่ไม่เพิ่มความสูงนะต้นไม้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ปลูกให้ชิดๆกัน มันจะแย่งกัน
มันจะตรงสวย
มันจะแย่งกันขึ้น
ครับผมแล้วมันก็จะเรียวต้นสวย
ใช่ตรง
ครับใช่
ใช่
ด้วยนะครับ
ต้นเดียวกัน
อันนี้